สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาร้อยอุบะแขก วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ กุหลาบหรือดอกตุ้ม ขั้วชบาหรือดอกคอบ ดอกรักหรือดอกสวม ด้ายมาลัยและเข็ม ลำดับแรกจัดเตรียมดอกตุ้ม ตัดก้านดอกตุ้ม นำก้านดอกตุ้มมามัดเป็นปม เพื่อทำการร้อย จากนั้นนำดอกตุ้มมาร้อย ชั้นถัดไปเป็นดอกคอบ ถัดไปเป็นดอกสวมจำนวน 5 ดอก เมื่อร้อยดอกสวมครบแล้ว นำกรรไกรตัดด้ายไว้เส้นด้ายให้ยาวพอประมาณเพื่อไว้มัด และทำการร้อยเส้นต่อไป ร้อยจนครบ 5 เส้น นำทั้ง 5 เส้นที่ร้อยเอาไว้แล้ว จัดเรียงดอกตุ้มให้มีความยาวระดับเท่ากันและผูกติดรวมกัน จะได้อุบะแขก ตัวอย่างการนำอุบะแขกไปใช้ นำอุบะแขกมาผูกติดเป็นชายมาลัย ได้ดังภาพวิดีโอข้างต้นค่ะ